สวัสดีนะครับพบศิษยาภิบาลวันนี้ซึ่งเป็นวันพฤหัสที่3มีนาคมนะครับขอพระเจ้าได้ทรงโปรดที่จะเปิดตาเราและหูเราเพื่อเราจะได้ยินและเข้าใจ ในพระวจนะ ซึ่งเป็นถ้อยคำ และเป็นชีวิตในวันนี้เราจะมาเรียนใน1เปโตร พระธรรมเปโตรและ1-2นั้นเป็นพระธรรมที่เปโตรเขียนไปถึงพี่น้องในข้อที่1บอกว่าพวกที่กระจัดกระจายไปอยู่ในแคว้น นะต่างๆแสดงถึง สถานการณ์ช่วงเวลาขณะนั้นที่คริสเตียนถูกข่มเหงและหนี นะ กระจัดกระจายไปตามที่ต่างๆนะครับ แต่ว่าเปโตรก็เขียนไปจุดมุ่งประสงค์ของจดหมายก็หนุนน้ำใจให้พวกเขายืนหยัดในความเชื่อและ หนุนน้ำใจ ให้พวกเขาอดทนเพราะเวลาที่พระเยซูใกล้เสด็จกลับมาและพระองค์จะมาพิพากษาโลกนี้และให้ความยุติธรรม กับพวกเรา ผมเองนะครับได้เอาข้อที่3ที่ เปโตรพูดในสถานการณ์ที่คริสเตียนกำลังอยู่ในช่วงของการถูกทดสอบด้วยความข่มเหง ในข้อ3บอกสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าของเราผู้ทรง พระมหากรุณาแก่เรา พระเจ้าทรงมี นะครับพระกรุณาแก่เราพระเจ้าพระบิดาพระเจ้าพระเยซูนั้น ทรงมีพระมหากรุณาต่อเราอย่างไร วันนี้เป็นหัวข้อที่ผมเองตั้งไว้ และผมเอง ได้เห็นถึง7สิ่งด้วยกันที่เป็นพระกรุณา พระคุณ นะของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของพวกเราที่เป็นคริสเตียนทุกคนหนึ่งครับ ทรงเลือกและกำหนดเราอยู่ในข้อที่2ซึ่งเป็นผู้ที่พระเจ้าพระบิดาได้ทรงเลือกและกำหนดเราไว้ เราเองนะครับ ในพระคัมภีร์หลายตอนบอกว่าพระเจ้าเลือกเรา และ กำหนดเรานี้เนี่ยพระองค์เนี่ยมี กำหนดเราตอนที่เราเองจะสร้างก่อนที่พระองค์จะสร้างโลกนี้และก่อนที่เราเองจะนะครับอยู่ในครรภ์มารดา นะครับแสดงว่าพระเจ้ามีแผนการพระประสงค์สำหรับพวกเรา เฉพาะในการที่พระองค์ได้ทรงเลือกเรามาถึงความรอดและ ทรงทำไมครับ ได้ทรง กำหนดเราไว้ นะ เพราะพระองค์มีแผนการที่กำหนดไว้สำหรับพวกเราแต่ละคนในอีกด้านหนึ่ง พระเจ้าเลือกเรานั้นเพราะพระเจ้ารักเรา เราไม่เข้าใจและเราไม่รู้ทำไมพระเจ้าถึงเลือกเราแต่ด้านหนึ่งเรารู้ว่าพระเจ้าเลือกเราไม่ใช่เพราะความดีของเราหรือเราเป็น คนที่เหมาะสมคู่ควร นะครับที่พระเจ้าจะเลือกเราให้เรารับความรอดนะครับอันนั้นเป็นข้อคิดประการที่1ประการที่2ครับพระเจ้าทรงชำระเราในข้อที่2นะครับในข้อที่2บอกว่าพระวิญญาณได้ทรงชำระแล้ว เพื่อให้มีความนอบน้อมเชื่อฟังพระเยซู นะครับ เราสังเกตดูนะครับพระเจ้าชำระเราแน่นอนคงชำระเรานั้นจากความบาป ที่ตกทอดถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษของเราซึ่งทำหรือนำให้เราหรือเป็นเหตุที่จะทำให้เราเองเข้าสู่การพิพากษาลงโทษ แต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าชำระเราด้วยพระโลหิตของพระเยซู แล้วเมื่อพระองค์ชำระเราแล้ว ในที่นี้พระคัมภีร์บอกเพื่อให้มีความนอบน้อมเชื่อฟังพระเยซู เราเองนะครับได้รับการชำระล้าง จากพระเจ้า ชำระอะไรชำระใจ ใจเราเมื่อก่อนทำตามใจตัวเองใจเราทำสิ่งที่ ทำไมครับ สกปรกสิ่งที่ชั่ว ราคะตัณหา ในใจต่างๆมากมาย แต่เมื่อพระเจ้าชำระเราแล้วพระองค์เปลี่ยนใจเรา ให้เราบริสุทธิ์แล้วพระองค์สร้างใจใหม่ ให้มีใจที่นอบน้อม ที่เชื่อฟังพระเยซูคริสต์เจ้า นะครับ ประการที่3ครับ พระกรุณาธิคุณพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์พระองค์ทรงประพรมชีวิตเรา นะครับ ในข้อที่2ตอนท้ายบอกว่าและให้ได้รับการประพรมด้วยพระโลหิตของ นะพระองค์ นะ อันนี้เนี่ยหมายถึงอะไร เป็นไปได้ว่า เมื่อเรารับการชำระล้างแล้วเราเป็นคนชอบธรรมบริสุทธิ์แล้วแต่ชีวิตของเราเองเมื่อเราเดินหรือดำเนินชีวิตในโลกที่เราเองนอบน้อมเชื่อฟังพระเยซูนั้น ไม่มีเราอาจจะผิดพลาด เราอาจจะเดินเปื้อนโลกีของโลกนี้ และซึ่งเราเองต้องการ พระโลหิตที่พระเจ้าได้ทรงทำไมครับ ได้ทรง ชำระเราอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นพระเยซู นะครับไม่เพียงแต่ ตายไถ่โทษบาป ที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษที่นำการพิพากษาพระองค์ยังมีตะเตรียมพระโลหิต ของพระเยซูของพระองค์คอยประพรมตลอดทางเดินแห่งการเป็นคริสเตียนของพวกเรา ดังนั้นคริสเตียนเมื่อทำผิด เราก็ขอสารภาพเมื่อสารภาพเราก็ได้รับการล้างชำระนะครับ ประการที่4ครับพระองค์ประทานชีวิตใหม่แก่เราอยู่ในข้อที่3ในข้อที่3บอกว่า ทรงโปรดให้เราบังเกิดใหม่เข้าสู่ความหวังใจอันมีชีวิตอยู่โดยการคืนพระชนของพระเยซูคริสต์เจ้า ชีวิตใหม่นั้น เรามาได้ นะครับอย่างไร เพราะว่าเมื่อมนุษย์ทำบาปเราตายแต่เมื่อเรามาเชื่อพระเยซู นะครับ โดยความเชื่อนั่นเองเราได้บังเกิดใหม่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ บังเกิดใหม่คือการที่เรารับชีวิตใหม่ซึ่งเป็นชีวิตของพระเจ้าธรรมชาติของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของพวกเรา ภาพที่พระเยซูได้ทรงภาพเปรียบเทียบนั่นก็คือพิธี นะครับ การที่พระเยซูถูกตรึงตาย ชีวิตเก่าเราก็ตายด้วยและเมื่อพระเยซูถูกเป็นขึ้นมาชุบขึ้นมาจากความตายรับชีวิตใหม่ ชีวิตของเราก็เป็นขึ้นมาพร้อมกับพระองค์ด้วย ทั้งหมดเหล่านี้นั้นเนี่ยเกิดขึ้นได้และเราได้รับโดยอาศัยความเชื่อ ในพระองค์นะ ทั้งหมดเหล่านี้ไม่มีศาสนาใดที่สอนและทำได้ที่จะให้ชีวิตใหม่ กับพวกเราที่เชื่อที่เป็นคริสตชน ยกเว้นพระเยซูเท่านั้น ประการที่5ครับพระมหากรุณาธิคุณพระองค์ทรงให้มรดกแก่เราอยู่ในข้อที่4และเพื่อให้ได้รับมรดกซึ่งไม่รู้เปื่อยเน่า ปราศจากมลทินไม่ร่วงโรยซึ่งเตรียมไว้ในสวรรค์เพื่อท่านทั้งหลาย มรดกนะครับ ไม่ใช่หมายถึงมรดกโลกนี้ซึ่งเป็นเงินทองที่เปื่อยเน่า แล้ว นะเป็นมลทิน นะครับเงินมักจะเป็นสิ่งที่ทำไมครับเป็นศัตรูที่ทำให้เราชีวิตเรานั้นห่างจากพระเจ้านะครับแย่งความรักของเราจากพระเจ้าแต่เปาโล เปโตรพูดถึงมรดกในสวรรค์ ในโลกนี้ ไม่ใช่มรดก แบบที่เป็นวัตถุแต่เป็นมรดกฝ่ายวิญญาณแน่นอน มรดกที่พระคัมภีร์พูดถึงในที่นี้หมายถึงมรดกคือความรอด ชีวิตนิรันดร์ ที่เราจะได้รับ วันหนึ่ง เมื่อพระเยซูเสด็จกลับมา และพระองค์จะรับเราไปอยู่กับพระองค์และเราอยู่กับพระองค์บนสวงสวรรค์ที่เต็มไปด้วยความสุข ตลอดไปเป็นนิจ ข้อที่6ครับทรงคุ้มครองเราในข้อที่5ผู้ที่ฤทธิเดชของพระเจ้าได้คุ้มครองไว้ด้วยความเชื่อถึงความรอดซึ่งพร้อมแล้วที่จะปรากฏในวาระสุดท้าย อันนี้หมายความว่าอย่างไร ถ้าเราดูตั้งแต่ต้นพระเจ้าเลือกเรา พระเจ้าได้ทรงชำระเรา พระเจ้าได้ทรงประพรมเราด้วยโลหิตของพระเยซูพระเจ้าประทานชีวิตใหม่เราโดยผ่านทางการบังเกิดใหม่และพระองค์สัญญาว่าให้เรารับมรดกในสวรรค์ และในช่วงขณะที่เราเองกำลังดำเนินชีวิตในโลก นี้นี่แหละ เปโตรเนี่ยได้พูดข้อนี้บอกว่า พระเจ้าจะคุ้มครองเรา ให้เราเองรักษาความรอดของพวกเราจนกระทั่งถึงที่สุด ในวันที่พระเยซูได้ปรากฏตัว หรือเสด็จกลับมา อันนั้นเนี่ย คล้ายๆกับเป็น แพ็กเกจ นะครับครบวงจรเลยคือพระเจ้าเลือกเราให้รับความรอด แล้วไม่เพียงเท่านั้นพระองค์จะทรงคุ้มครองดูแลรักษาพวกเราจนกระทั่งถึงที่สุดเพื่อเราจะได้ไม่หลงทางจากพระเจ้าขณะที่เราเองดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ ในข้อที่5นี้พระองค์คงคุ้มครองเรา ด้วยฤทธิเดช นะของพระเจ้า พี่น้องเป็นหลักประกันให้กับพวกเรา ว่าเราเอง นะครับ จะทำไมครับ รักษาความรอดหรือหลักประกันความรอดชีวิตนิรันดร์ที่เราได้รับจากพระเจ้า แต่ เพราะว่าพระเจ้าจะทำไมครับปกป้องคุ้มครองดูแลเราไว้ แต่ในอีกด้านหนึ่งในด้านของมนุษย์ของพวกเรา เราเองจะต้องทำไมครับ ด้วยความเชื่อนะครับเราต้องดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ ไม่ใช่ว่าหมายความว่าเรารับเชื่อ รับความรอด รับชีวิตนิรันดร์แล้ว รับชีวิตใหม่แล้วเราจะดำเนินชีวิต นะตามใจตัวเรา ไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าไม่ได้อยู่ในทางของพระเจ้าแล้วเราก็อ้างว่าพระเจ้าจะปกป้องดูแลเราให้เรารอดจนกระทั่งถึงปลายทาง ไม่ใช่แน่นอน อันนั้นพระเจ้าสัญญาว่าพระองค์จะทำแต่หน้าที่ของพวกเรานั้นก็คือเราเองจะต้องเชื่อฟังดำเนินในทางของพระองค์ สุดท้ายครับผมใช้คำว่าทรงทดสอบเรา ในข้อที่6เหล่านี้เนี่ยยาวเลยความรอดนั้นเราชื่นชมยินดีถึงแม้เหล่านี้จำเป็นที่ท่านต้องทนทุกข์ทรมาน การทดสอบเรานี่เปาโลพูดถึงเปโตรพูดถึงเรื่องของการความทุกข์ทรมาน หมายถึงการข่มเหงเพราะความเชื่อที่เรามีอยู่ในพระเยซูช่วงชีวิตของเราในขณะนี้เราอาจจะไม่เหมือนกับชีวิตของพี่น้องที่อยู่ในคริสเตียนในสมัย ของ พระคัมภีร์ นะครับ ทดสอบพระคัมภีร์ใช้คำว่าทดสอบหรือข้อสอบ ข้อสอบนี้ใช้เวลาเนี่ยเป็นชั่วขณะหนึ่ง ไม่ใช่หมายถึงตลอดไป เป็นช่วงเวลาสั้นๆเราอาจจะไม่ต้องทนทุกข์ทรมานเพราะถูกข่มเหงฝ่ายกาย แต่เราอาจจะต้องถูกทดสอบ พระเจ้าจะทดสอบเราในเรื่องอื่น นะครับแต่เป็นการทดสอบช่วงเวลาหนึ่งเป็นหลักประกันหนุนใจพวกเราด้วยถ้าเราต้องทนทุกข์เราก็ทนทุกข์เพียงชั่วขณะหนึ่งถ้าเราต้องผิดหวัง หรือ เราเอง เผชิญกับอุปสรรคปัญหาก็เป็นชั่วขณะหนึ่ง 7.3 กับจุดประสงค์เพื่อทดสอบความเชื่อเรา ความเชื่อที่แท้นะครับจะต้องเป็นความเชื่อ ที่ต้องผ่านการทดสอบ เราเองจะมีความเชื่อในพระเจ้า ที่เป็นความเชื่อที่จะช่วยเราให้รับความรอดไปจนกระทั่งถึงสุดปลายทางถึงสวรรค์ เราจำเป็นต้องมีการทดสอบ ดูว่าเรามีความเชื่อที่ถูกต้องหรือไม่เราเชื่อแท้เชื่อจริงหรือไม่ นะ อันนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของการเป็นคริสเตียนของพวกเราที่ทุกคนเคยผ่านและประสบมาทั้งสิ้น นะครับแต่จำไว้พระเจ้าเป็นคนออกข้อสอบ และข้อสอบที่พระเจ้าทดสอบเราเพื่อเราจะผ่านไม่ใช่เพื่อเราจะสอบตก และในจุด 7.4 ผลลัพธ์นะครับก็คือทำให้เกิดการสรรเสริญเกิดเกียรติ และศักดิ์ศรีทั้งหมดเหล่านี้ การทดสอบเพื่อจุดประสงค์ เป็นพระพร เพื่อเราจะได้เปลี่ยนแปลงมีชีวิตที่เหมือนพระเยซู นะครับมากขึ้น ได้รับเกียรติมากขึ้นได้รับพระพรมากขึ้น ไม่ใช่เพื่อทำร้ายเราหรือทำลายเรา นะครับขอพระเจ้าอวยพรพระคำและถ้อยคำของพระองค์